เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับนักเตะที่มีโอกาสย้ายออกจากทีมของเราไปในช่วงเปิดตลาดซัมเมอร์นี้อย่างทางโจเอลมาติฟปักกหลังมากประสบการณ์ มาทางฟอร์ซ่าโรมาสื่อชื่อดังจากแดนมักกะโรนีได้ตีข่าวออกมาว่าเยอร์เก้นคล็อปได้ให้ไฟเขียวสำหรับการย้ายทีมของนักเตะหลังจากเขาถูกลดบทบาทลงไปในการแข่งขันฤดูกาลที่ผ่านมา มาติฟได้โอกาสลงสนามไปเพียงแค่ สิบสี่ นัดเท่านั้นในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่แล้ว และนั่นก็แสดงให้เห็นถึงสถานะของเขากับยอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์ได้เป็นอย่างดี ทั้งนี้เขาเป็นตัวเลือกรองจากทางเวอร์กิลฟานไดและอิบราฮิมาโคนาเต้ที่กลายเป็นคู่หูปักกะหลังตัวกลางเบอร์หนึ่งของทีม และในช่วงซัมเมอร์นี้ลิเวอร์พูลก็ยังมีแผนการที่จะซื้อกองหลังตัวใหม่เข้ามาเพิ่มเติมอีกด้วย นั่นทำให้พอลมาชินผู้ดำเนินรายการของทาง Redmen ที วี ได้ออกมาสนับสนุนแนวความคิดในการปล่อยตัวมาติฟออกไป หลังเขากำลังได้รับความสนใจจากทาง อาร์ เอส โรมาของกุนซือโจเซ่มูรินโญ่อยู่ อีกหนึ่งนักเตะที่เราจะต้องพูดถึงก็คือโจเอลมาติฟนะ มาชินกล่าว ผมคิดว่าลิเวอร์พูลจะต้องเริ่มปล่อยตัวบรรดานักเตะที่มีอายุมากกว่า สามสิบ ปีขึ้นไป และมีแนวโน้มว่าจะได้รับบาดเจ็บบ่อย หนึ่งในนั้นก็คือมาติฟ และผมก็คิดว่าพวกเขามีความจำเป็นจะต้องเติมความสดให้กับตำแหน่งปะกรังตัวกลางอีกด้วย หากคุณจำเป็นจะต้องชั่งน้ำหนักเลือกระหว่างโจโกเมสกับโจเอลมาติฟ ผมก็คิดว่าด้วยอายุอานามของทางโกเมสนั้น ประกอบกับการที่เขายังมีสถานะเป็นนักเตะโฮมโกรน ดังนั้นผมจึงขอเลือกเก็บทางโกเมสเอาไว้เหนือกว่าทางมาติฟในแง่มุมนั้น ไหนๆก็เปิดประเด็นว่าด้วยเรื่องราวของนักเตะที่มีโอกาสย้ายออกจากทีมของเรากันไปแล้ว ข่าวที่สองของวันนี้ยังคงอยู่กับประเด็นนี้ต่อเนื่องเชื่อมโยงกันไปเลย แต่ขยับมาดูในแผงมิดฟิลด์กันบ้าง มาทางเดลี่มิลเลอร์สื่อชื่อดังแดนผู้ดีได้ตีข่าวออกมาว่า ในตอนนี้ฟาบินโญ่กำลังพิจารณาถึงการย้ายไปหาความท้าทายใหม่ๆ ในเส้นทางอาชีพของตัวเองสำหรับการแข่งขันในฤดูกาลหน้า ในปีที่ผ่านมาเขาถูกลดบทบาทความสำคัญภายในทีมลงไป แล้วก็มีบางช่วงที่ถูกนักเตะดาวรุ่งอย่างสเตฟานไบเซติชชิงตำแหน่งตัวจริงไปได้ด้วยซ้ำทำให้เจ้าตัวเริ่มไม่แฮปปี้กับสถานการณ์ที่แอนฟิลด์ ด้านเพื่อนร่วมทีมของเขาอย่างติอาโก อัลคันทาร่าเองก็มีความไม่แน่นอนในอนาคตขึ้นมาหลังจากทางนิวโจนส์เหยี่ยวข่าวสายลิเวอร์พูลของโกเว็บไซต์ฟุตบอลชื่อดังก็ออกมาเปิดเผยก่อนหน้านี้แล้วว่าสโมสรไม่มีแผนการจัดต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับเขาจากสัญญาเดิมที่ผูกมัดเจ้าตัวกับทีมถึงแค่ช่วงสิ้นสุดฤดูกาลหน้า ล่าสุดทางพอลมาชินก็ออกมาชี้เป้าอีกว่าลิเวอร์พูลจะไม่ปิดตายโอกาสในการขายพวกเขาทั้งคู่ออกจากสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้หากได้รับข้อเสนอที่เหมาะสมเข้ามา ผมคิดว่าลิเวอร์พูลจะพิจารณาข้อเสนอสำหรับฟาบินโญ่และติอาโก้ อัลคันทาร่านะมาชินกล่าว หากพวกเขาได้รับข้อเสนอที่ดีเข้ามานี่ก็เป็นโอกาสสุดท้ายของพวกเขาในการจะขายฟาบินโญ่ให้ได้ราคา อย่างไรก็ตามในช่วงสองสัปดาห์สุดท้ายของฤดูกาลเมื่อเขากลับมาลงสนามได้สัปดาห์ละเกมเราก็ได้เห็นว่านักเตะอย่างฟาบินโญ่สามารถเรียกฟอร์มเก่งของเขากลับมาได้ ดังนั้นมันจะเห็นได้ว่าก่อนหน้านี้ที่ฟอร์มการเล่นของเขาตกลงไปมันเป็นเพราะว่าเขาลงสนามมากเกินไปแน่นอนว่าในอุดมคติแล้วคุณย่อมอยากจะเก็บนักเตะที่ดีที่สุดเอาไว้กับทีมของคุณ แต่คุณก็จำเป็นจะต้องให้พวกเขาลงเล่นน้อยลงหากไม่แล้วคุณก็จำเป็นจะต้องขายพวกเขาทำเงินซึ่งผมคิดว่าสำหรับเคสของติอาโก้และฟาบินโญ่พวกเขามีโอกาสจะถูกขายออกไป เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่สามของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูเรื่องราวของนักเตะที่เตรียมย้ายเข้าสู่ทีมของเราเป็นคนแรกในช่วงซัมเมอร์นี้กันบ้างดีกว่า นั่นก็คือในรายของทางอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์มิดฟิลด์ทีมชาติอาร์เจนตินาของสโมสรไบรตันหลังสื่อทุกสำนักรายงานข่าวตรงกันหมดแล้วว่าเขากำลังจะย้ายมาเป็นนักเตะใหม่ของลิเวอร์พูลโดยเหลือเพียงขั้นตอนของการตรวจร่างกายภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงข้างหน้าก่อนจะมีการเซ็นสัญญากันและเปิดตัวอย่างเป็นทางการในฐานะนักเตะของทีมเราต่อไปตามลำดับ ล่าสุดทางดีนโจนส์กูรูด้านการซื้อขายคนดังก็ออกมาเปิดเผยระหว่างการให้สัมภาษณ์พิเศษกับทาง Give Me Sport ถึงเบื้องหลังของดีลนี้เมื่อตัวของแม็กอลิสเตอร์เองก็รู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมาก ลิเวอร์พูลมีความมั่นใจเป็นอย่างมากว่าจะได้ตัวเขาตั้งแต่ช่วงปิดฤดูกาลแล้วนะโจนส์กล่าว มันมีการเร่งเดินหน้าดีลนี้ตั้งแต่สัปดาห์สุดท้ายของซีซั่นที่แล้วด้วยซ้ำไป เราได้เห็นตัวของอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์แสดงออกด้วยความรู้สึกแบบมาเต็มในเกมนัดสุดท้ายของฤดูกาล แต่ก็อย่างที่เราเคยบอกไปแล้วว่ามันเป็นเพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้น อันที่จริงแล้วตัวของเขาเองก็รู้สึกตื่นเต้นกับข้อเสนอที่เขาได้รับมาจากทางลิเวอร์พูล ผมได้พูดคุยกับคนวงในถึงเรื่องนี้เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา แล้วพวกเขาก็บอกว่า สี่สิบแปด ชั่วโมงข้างหน้าจะเป็นช่วงเวลาที่มีความสำคัญ ผมไม่คิดว่ามันจะมีอะไรผิดพลาดเกิดขึ้นได้อีกในดีลนี้หรอกนะ และอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ ก็จะได้กลายมาเป็นนักเตะใหม่ของลิเวอร์พูลในเร็วๆนี้แล้ว ไปกันต่อเลยกับข่าวที่สี่ของวันนี้ ยังคงอยู่กับเรื่องราวของทางอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์อีกเช่นเดียวกัน แต่มาดูมุมมองของทางจอห์น บาร์นส์ อดีตดาวเตะระดับตำนานของทีมเรากันบ้าง เมื่อเขาก็ออกมาร่วมแสดงความคิดเห็นถึงการย้ายทีมของแม็ค อัลลิสเตอร์ และบาร์นส์ก็มั่นใจว่าเขาจะสามารถเข้ามายึดตำแหน่งตัวจริงในแผงกองกลางของทางเยอร์เก้นคล็อปได้แบบทันที นั่นเป็นเพราะว่านี่คือตำแหน่งที่ทีมขาดแคลนอยู่ทั้งในเชิงของคุณภาพและปริมาณ ซึ่งจะแตกต่างกับผู้เล่นในตำแหน่งอื่น ที่หากย้ายเข้ามาอาจจะต้องมีการต่อสู้แย่งชิงตำแหน่งตัวจริงกันอย่างหนัก อเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ จะย้ายเข้ามาพร้อมด้วยชื่อเสียงมากมายมหาศาลที่เขาได้สั่งสมมานะ บาร์นส์กล่าว นอกจากนี้มันยังจะมีความคาดหวังให้เขาย้ายเขามาเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของทีมในทันทีด้วย เมื่อคุณเซ็นสัญญากับผู้เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์อย่างเขาเข้ามา พวกเขาก็ต้องพร้อมจะเป็นตัวจริงเลย แต่หากคุณไปเซ็นสัญญากับกองหน้า บางทีเขาคนนั้นอาจจะต้องมาต่อสู้แย่งชิงตำแหน่งในทีมของเรา เว้นเสียแต่ว่าคนที่ย้ายเข้ามานั้นจะเป็นนักเตะที่เก่งที่สุดในโลก ทว่าหากเป็นมิดฟิลด์แล้วยิ่งเป็นคนที่คุณต้องการตัวอยู่แล้วด้วย เขาจะต้องเข้ามาอยู่ในทีมในทันที เรื่องนั้นแน่นอนเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นมอยเซส ไซเซโด เดคานไรส์ หรือใครก็ตามในพวกเขา พวกเขาก็พร้อมที่จะเป็นตัวจริงได้ แล้วผมก็ไม่คิดว่าลิเวอร์พูลจะเซ็นสัญญากับนักเตะที่แค่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของทีม คุณอาจจะบอกได้ว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของทีมก็จริง แต่หากลิเวอร์พูลจะเซ็นสัญญากับผู้เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์แล้ว มันจะต้องเป็นคนที่พร้อมจะใช้งานได้ในทันทีเลย เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ห้า ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ ยังคงอยู่กับประเด็นเกี่ยวกับอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ อีกเช่นเดียวกัน แต่เป็นข่าวที่ได้แสดงให้เห็นถึงความมีใจของนักเตะให้กับทีมของเรากันบ้าง ก่อนหน้านี้มันก็มีรายงานข่าวออกมาอย่างต่อเนื่องว่านอกจากลิเวอร์พูลของเราแล้วเขายังได้รับความสนใจจากหลายสโมสรชั้นนำโดยเฉพาะบรรดาสโมสรยักษ์ใหญ่ของศึกพรีเมียร์ลีก ไล่มาตั้งแต่ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแมนเชสเตอร์ซิตี้และเชลซีที่ต่างก็อยากได้ลายเซ็นของเขาไปครอบครองแต่ท้ายที่สุดก็เป็นลิเวอร์พูลที่ชิงลงมือไปก่อนเพื่อนตั้งแต่เนิ่นๆนั่นทำให้ในตอนนี้เราสามารถตกลงเงื่อนไขต่างๆทั้งกับตัวของทางแม็กอลิสเตอร์เองและต้นสังกัดของเขาอย่างทางไบรตันได้เสร็จสิ้นหมดแล้วโดยเหลือเพียงขั้นตอนของการตรวจร่างกายและการเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการ อย่างไรก็ตามล่าสุดตามการเปิดเผยของทาง The Times สื่อชื่อดังก็ได้ระบุว่า Red Devil ที่เป็นทีมคู่อริตลอดกาลของเรามีความพยายามหวังจะปาดหน้าลิเวอร์พูลด้วยการติดต่อไปหานักเตะในช่วงโค้งสุดท้าย พวกเขาพยายามโน้มน้าวให้เขาตอบปฏิเสธลิเวอร์พูลและเลือกย้ายไปอยู่ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดแทนโดยทางเอริกเทนฮากก็มั่นใจว่าโอกาสในการลงเล่นถ้วยใบโตของยุโรปอย่างศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกจะสามารถเปลี่ยนใจเขาได้ ทว่าพวกเขาก็ต้องอกหักกลับไปเมื่อแม็กอลิสเตอร์ไม่ได้สนใจข้อเสนอของพวกเขาและตอบปฏิเสธกลับไปแบบไม่มีเยื่อใยหลังนักเตะมุ่งมั่นต้องการจะมาลิเวอร์พูลเพียงแค่ทีมเดียวเท่านั้น ทั้งนี้ตัวของแม็กอลิสเตอร์เห็นถึงความจริงใจของหงส์แดงที่อยากจะได้ตัวเขาและมีการติดต่อเข้ามาตั้งแต่แรกทำให้ทีมของเอริกเทนฮากต้องซดแห้วไปตามระเบียบสำหรับเคสนี้ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ